สวัสดีครับคุณพี่ สวัสดีครับ
อ่ะน้องมีน้ำใจพี่ให้น้ำส้ม
ขอบคุณมากครับคุณพี่ครับ อันนี้ผมขออนุญาตเก็บไว้ข้างล่างนะครับ
ครับ ครับ บอกเลยนะครั้งที่แล้วประทับใจมากครั้งนี้เงินพี่พร้อมละกะจะดาวสูงๆผ่อนน้อยๆไปเลย
เงินใครไหนพูดใหม่สิ
ก็เงินสินสอดเราไง อดีตเงินพี่ไหมล่ะอ้าว
เงินสินสอดคือ ทรัพย์สินที่ฝ่ายชายให้แก่บิดามารดา หรือผู้ปกครองของฝ่ายหญิง แล้วแต่กรณี เนื่องจากฝ่ายหญิงยินยอมสมรสตามมาตรา 1437 วรรค 3
ใจเย็นๆกันนะครับคุณพี่ ว่าแต่วันนี้นะครับสนใจรถรุ่นไหนครับพี่
พี่สนใจเป็น SUV ปี 16 ถึง 18 อ่ะมีตัวไหนแนะนำบ้าง
SUV อะไรมารอบก่อนยังจะดูเป็นกระบะอยู่เลย
อ้าวก็รอบนี้มีเงินแล้วก็ออกดีๆไปเลยจะเอาทำไมอะกระบะจริงไหมถามน้องมาดูดิ
ราคารถแพงขึ้นเงินผ่อนก็เพิ่มเป็นเงาตามตัวนะครับคุณพี่ แต่อยู่ที่ว่าคุณพี่จะเอารถไปใช้รูปแบบไหนครับ
เนี่ยมันก็ทำไร่ทำนาอยู่ที่สวนพ่อพี่นี่แหละจะเอาไปทำไมล่ะ SUV ไม่ได้ใช้ประโยชน์
SUV มันก็โก้กว่าไหมล่ะ เวลาจะขนของก็ให้พี่หำเขามาขนให้ก็ได้โด
ถ้าอย่างนั้นผมแนะนำคุณพี่นะครับ เป็นรถกระบะ4ประตู จะได้ทั้ง feel รถครอบครัว ได้รถขนของไปขาย บรรทุกของหนักได้ด้วยนะครับคุณพี่
เนี่ยมึงดูน้องเขายังคิดเป็นโอ้เดี๋ยวกูเปลี่ยนผัวใหม่เลยดีไหมเนี่ย
เอากระบะก็กระบะเอางี้งั้นน้องพาพี่ไปดูกระบะคันแจ่มๆหน่อยพี่ได้คุยกับภรรยาพี่ถูก
ดูรถแล้วสนใจคันไหนบ้างครับ
คิดว่ามีแค่โชว์แค่ข้างหน้านั้นเนี่ยสรุปพี่เอาคันสีดำ
บรอน
โอเคจ้ะแต่ขอติดฟิล์มกันร้อนแบบดีเลยได้ไหมจ๊ะ
ที่นี่เป็นตัวแทนจำหน่ายฟิล์มติดรถยนต์วีคูถ้าพี่จะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เคลือบแก้ว อบโอโซน ล้างช่วงล่าง ล้อแม็ก ที่ดูคาร์มอเตอร์ของเราก็มีบริการนะครับ
ไม่ให้เก็บเงินซื้อเอง
อ๋อ ลืมไปครับ ออกรถที่ดูคาร์มอเตอร์ทุกคัน แถมคอร์สล้างปรับสภาพสีให้ไปเลยครับ 1 ปี เดี๋ยวผมเลือกไฟแนนซ์ที่กำลังมีโปรโมชั่นให้คุณพี่เลยนะครับ ผมขอย้ำอีกครั้งนะครับ พี่จะได้ไม่ต้องกังวล ที่ดูคาร์มอเตอร์ เราให้คุณซ่อมศูนย์ทั่วประเทศ ตรวจสอบประวัติรถได้ทุกคัน บริการด้วยใจในราคายุติธรรม ซื่อสัตย์ไม่มีเล่ห์เหลี่ยม หากรถพี่มีปัญหา โทรหาผมได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ ไม่ต้องเกรงใจนะครับพี่ หรือให้ผมไปยกของช่วยก็ได้นะครับ
โอเคค่ะขอบคุณมากเลยนะคะน้อง
ยินดีเลยครับพี่
ยังอีกขอบคุณเขาสิ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก็ไม่บอก
เชิญรับรถด้านหน้าได้เลยครับ
เอาไปรับรถดีกว่า
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
จะเลือกรุ่นไหนไม่ใช่ปัญหาครับ แต่ก่อนจะซื้อรถต้องรู้ก่อนว่าใครเป็นเจ้าของรถตัวจริง
ซื้อง่าย อนุมัติไว คุ้มค่า คุ้มราคา ดูคาร์มอเตอร์